เท่าไหร่อ่ะ
วันนี้500อ่ะเจ๊
โหทำไมมันแพงแบบนี้อ่ะครั้งก่อนยัง200-300เองโกงปะเนี่ย
ใครจะมาโกงเจ๊เศรษฐกิจมันแบบนี้หมูมันราคาขึ้นไง
โอ้ยไปไปไปเลยไม่เอาแพงเกิน
ทำไมกลิ่นมันแปลกๆวันเนี้ย เจ๊ เจ๊
ว่าไง
เจ๊วันนี้ทำไม กะเพรามันกลิ่นมันแปลกๆอ่ะ
เออ
เจ๊จ๋า
จ๋าว่าไงจ๋า
หมูมาส่งแล้วจ้า อ่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
วันนี้500อ่ะเจ๊
โหทำไมมันแพงแบบนี้อ่ะครั้งก่อนยัง200-300เองโกงปะเนี่ย
ใครจะมาโกงเจ๊เศรษฐกิจมันแบบนี้หมูมันราคาขึ้นไง
โอ้ยไปไปไปเลยไม่เอาแพงเกิน500อะไรไป
เจ๊หนูขี่รถมาส่ง
ไปไปไปไม่เอาไงไม่เอาไป
โอ้ยเปลืองน้ำมัน
เออ
คราวหน้าจะซื้อไปซื้อที่ร้านเองนะ
เจ๊
ไอ
ผมมีเนื้อจระเข้นะเจ๊เอาเปล่า
ยังไม่เอาอ่ะ
เฮ้ยอร่อยนะลองดูก่อนเปล่า
เท่าไหร่อ่ะ
กิโลละ80
80เหรอ
ลอง
ขอดูหน่อยดิ
ได้เดี๋ยวไปเอาให้ เนี่ยเจ๊ถุงละ80 2ถุง160เจ๊มันถูกกว่าหมูเยอะเลยนะคิดดีๆนะ
เออเอาก็เอา
อ่ะ160เร็วๆจะไป
โอ้
ย เสียเวลา
ร้านนี้ไม่ขึ้นราคาอาหารตามราคาหมู
เจ๊กะเพราหมูสับจานหนึ่ง
จ้า
เจ๊ กะเพราหมูสับจานหนึ่ง
ได้จ้า
เจ๊ เหมือนเดิม
ได้เลย ขายดิบขายดีทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกนะรู้งี้ ซื้อน้องเคมาตั้งนานละ ร้อนๆเลยจ้า กะเพราหมูได้แล้วจ้า
หุยน่ากินเหมือนเดิมเลยอะเจ๊ เจ๊ใจดีนะไม่ขึ้นราคาเมนูหมูเลยร้านอื่นเขาขึ้นราคากันหมดแล้วเจ๊
ทานให้อร่อยนะจ๊ะ
จ้า ทำไมกลิ่นมันแปลกๆวันเนี้ย เจ๊ เจ๊
ว่าไง
เจ๊วันนี้ทำไม กะเพรามันกลิ่นมันแปลกๆอ่ะ ยังไงเจ๊
เจ๊เอาเนื้อหมูผสมเนื้อไก่อะ
เฮ้ย เจ๊ทำแบบนี้ได้ยังไง ก็หนูสั่งกะเพราหมูแล้วมาผสมแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ
แล้วมันไม่ดีหรือไงราคาถูกด้วย
ไม่ได้เจ๊แบบนี้มันหลอกลวงกันนะ คราวหลังอย่าทำอีกนะเจ๊
เฮ้ยแล้วจะมาจับผิดอะไรเจ๊เนี่ยกินกินไปเถอะ
เอ้ามันก็ต้องจับผิดสิเจ๊ไม่รู้แหละคราวหลังห้ามทำนะ
เออไป
เจ๊ เดี๋ยวนี้ไปซื้อหมูที่ไหนเนี่ยฮะไม่เห็นมาซื้อร้านฉันเลยนะ
โอ้ยเป็นอะไรกันนักกันหนาเนี่ยจับผิดกันอยู่ได้
ฉันยังไม่ได้จับผิดคือฉันถามไงว่าเจ๊ไปซื้อร้านไหน
โอ้ยไม่ต้องถามหรอกแถวๆนี้แหละ
มันขายถูกหรือไงทำไมเจ๊ถึงไปซื้อมันอ่ะ
มันก็ถูกขายถูกก็ว่าขายแพงก็ว่าอะไรเนี่ย
ก็ฉันอยากรู้ว่าร้านไหน
ก็ไม่บอก
เจ๊ โอ้ยวันนี้ขายดีเลยนะเนี่ย
จะมาทำไมเนี่ย
พี่ อร่อยไหมครับ
อร่อยดิ ถามไหม แต่วันเนี้ย ไม่ปกติต้องที่เจ๊มันเอาไก่มาผสมหมูนี่แหละ
ฮะ ไก่เหรอ
หัวเราะอะไรเป็นบ้าปะเนี่ย
มันไม่ใช่ไก่พี่มันคือจระเข้ไก่ที่ไหน
อะไรนะ จระเข้เหรอ เจ๊ เจ๊ เจ๊
ใจเย็นๆก่อนนะใจเย็นๆก่อน
ใจเย็นๆได้ยังไงเจ๊เจ๊เอาเนื้อจระเข้มาให้ฉันกินเหรอมันใช้ได้ที่ไหนอะ มื้อเนี่ยฉันไม่จ่ายนะฉันบอกเลย
ได้ยังไงต้องจ่ายสิ
ไม่จ่ายจะจ่ายทำไมเจ๊มันหลอกลวงเฮงซวยมากเลย
อ้าวเจ๊ นี่เจ๊หลอกลวงลูกค้าเหรอ เจ๊ไม่ได้บอกเขาเหรอว่าเอาเนื้อจระเข้มาทำอาหารเนี่ย
นี่เจ๊ทำแบบนี้มันไม่ถูกนะถ้าเขาแพ้ขึ้นมาจะทำยังไงเจ๊ต้องรับผิดชอบนะรู้เปล่าแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะขายเนื้อจระเข้ก็บอกเขาไปซิว่าขายเนื้อจระเข้อ่ะ
เจ๊ขอโทษนะเดี๋ยวเจ๊จะขึ้นป้ายราคาใหม่แล้วก็ขึ้นป้ายว่าร้านนี้มีเนื้อหมูเนื้อจระเข้ตามสั่งเจ๊จัดให้
เจ๊ขายของอ่ะเราต้องซื่อสัตย์นะ
จ้า เดี๋ยวเจ๊ก็จะขึ้นป้ายใหม่เลยไง
แล้ววันนี้เอาหมูไหม
เอา
เดี๋ยวจัดการให้ละกัน
ตามสั่งเจ๊จัดให้มีทั้งเนื้อหมูเนื้อไก่และเนื้อจระเข้